อัปเดตพลังสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า มนุษย์ประหลาดสุดแข็งแกร่งสุดน่าสะพรึงกลัว last boss ตัวต่อไปความหวังแห่งมวลมนุษยชาติ ที่จะสามารถต่อกรกับไซตามะให้เลือดตกยางออก สิ่งมีชีวิตสุดแข็งแกร่งในห้วงจักรวาลวันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนี้ครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมก่อนนะ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ดูเหมือนว่าในตอนหลังๆสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า มีบทบาทเข้ามาในเรื่องของวันพันแมนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว และบทบาทสำคัญนั่นก็คือการมอบพลังให้กับเหล่ามนุษย์ประหลาดที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น ความแข็งแกร่งสุดเวอร์วังกลายเป็นภัยพิบัติระดับมังกร และในปัจจุบันพวกเราก็พอได้เห็นเค้าโครงของสิ่งมีชีวิตลึกลับนี้ว่ามีรูปร่างหน้าตา หรือมีผิวเป็นลักษณะแบบไหน พวกเราพอจะจินตนาการออกว่าสิ่งมีชีวิตนี้น่าสะพรึงกลัวเพียงใด พวกเราเชื่อว่าพระเจ้าน่าจะมีพลังสุดเวอร์วังอลังการ คู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อกับไซตามะ หรืออาจจะเป็นคู่ต่อกรที่ทำให้ไซตามะนั้นเลือดตกยางออกได้ ในช่องนี้ก็เคยทำข้อมูลเกี่ยวกับพระเจ้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบน ในคลิปนี้ก็จะมาพูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับว่าข้อมูลของพระเจ้ามันอัปเดตไปถึงไหนแล้ว พระเจ้าโผล่ออกมาและโชว์พลังให้พวกเราได้เห็นชัดเจนขนาดไหนแล้ว ดูเหมือนว่าวัตถุประสงค์ของพระเจ้าอย่างแรกเลย นั่นก็คือการข้ามมิติมายังมิติของโลกใบนี้ แต่ก็มีกลุ่มของบาสพยายามปกป้องไม่ให้สิ่งมีชีวิตนี้ข้ามผ่านมาได้ ด้วยพลังที่พวกเขามีอยู่ อาจจะใช้ความช่วยเหลือจากลูกบาศก์หรืออาจจะมีพลังแฝงของแต่ละคนที่สุดเวอร์วังอลังการงานสร้างของกลุ่มพิทักษ์จักรวาลหรือเรียกสั้นๆว่ากลุ่มของบาสก็ได้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นเข้าใจกัน กลุ่มของบาสมีหน้าที่ในการปกป้องเพื่อไม่ให้สิ่งมีชีวิตนี้เข้ามาได้ ด้วยการผลึกพระเจ้าเอาไว้เพื่อไม่ให้ข้ามผ่านมิติมา อาจจะใช้ลูกบาศก์ในการผลึกเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน ตรงนี้เพื่อนๆก็บอกผมด้วยนะว่าน่าจะใช่หรือไม่ใช่ และพลังของลูกบาศก์นี้ถ้าหากมีใครไปแตะต้องหรือจับมัน ก็จะสามารถสื่อสารกับพระเจ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและข้อมูลจากตอนล่าสุดถ้าหากมีการต่อสู้ที่มันสั่นสะเทือน ก็มีโอกาสที่ทำให้ผลึกนั้นแตกออกและสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าก็จะออกมาจากมิติ ข้ามผ่านมิตินั้นมายังโลกใบนี้ และสร้างความเสียหายให้กับจักรวาลหรือมิติของโลกแห่งวันพันแมน ในตอนล่าสุดก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการต่อสู้กันระหว่างกาโร่กับไซตามะแรงหมัดของกาโร่ที่อัดกระแทกร่างของไซตามะจมดิน ลึกลงไปใต้พิภพทำให้โลกนั้นเกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างมหาศาลและการโจมตีนี้ก็อาจจะไปทำให้ผลึกที่กักขังพระเจ้านั้นแตกออกกลุ่มของบ้าที่เข้ามาเห็นก็รู้สึกตกใจเป็นอันมากเลยทีเดียวครับกับแรงสั่นสะเทือนกับการโจมตี หรือแรงกระแทกอันมหาศาลที่มีต่อโลก แต่ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาจะตกใจได้ไม่นาน ก็ต้องรีบมาหยุดยั้งผลึกเพื่อไม่ให้พระเจ้านั้นข้ามผ่านเพราะรู้ดีว่าแรงสั่นสะเทือนจากการโจมตีของกาโร่ในครั้งนี้ มันอาจจะทำให้ผลึกนั้นแตกออก และทำให้พระเจ้าข้ามผ่านมิติมาได้ ในส่วนนี้ยังเป็นข้อสันนิษฐานนะครับจากบทคำพูดของบราสที่พูดในช่องสุดท้าย มาพูดถึงพลังของพระเจ้าที่ข้ามผ่านมายังโลกใบนี้ และมีความแข็งแกร่งมากขึ้น หลังจากที่โอโรจิโดนไซตามะต่อยตุ้มไปหนึ่งหมัด แตกกระจายแตกกระเจิงแต่ก็ยังไม่ตายนะครับยังดิ้นทุรนทุรายชักกระเหนียวกระเหนียวกระเหนียวและก็ไปยังแท่นบูชาเพื่อเป็นเครื่องสังเวยให้กับสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า พระเจ้าของเรามนุษย์ประหลาด เมื่อโอโรจิใช้ร่างของตัวเองในการบูชายัญ สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าก็ดูเหมือนว่าจะฟื้นพลังกลับคืนมา และมอบพลังให้กับโอโรจิอีกครั้งหนึ่งในการรวมร่างกับไซคอตสุดเวอร์วังอลังการผมชอบฉากนี้ที่สุดเลยพูดผิดพูดถูกกันเลยทีเดียว ตรงนี้ต้องพูดถึงพลังของไซคอตด้วยนะครับ พลังแห่งดวงตาที่ 3 ดวงตาที่ 3 ของไซคอตน่าจะเปิดออกณเวลานี้ และมองเห็นพระเจ้าสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้า มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับดวงดาว หรือดาวพฤหัสอะไรประมาณนี้นะครับ และหลังจากนั้นเธอก็ได้รับพลังจากสิ่งมีชีวิตนี้ทำให้เธอมีพลังจิตมากขึ้นหลายเท่านัก กลายเป็นภัยพิบัติที่สุดเวอร์วังอลังการ เชื่อว่าอยู่ในภัยพิบัติระดับมังกรบวกได้เลย การรวมร่างกันระหว่างโอโรจิกับไซคอตกลายเป็นไซโคโอโรจิ และการต่อสู้สุดเวอร์วังอลังการกับทัตสึมากิมันก็เกิดขึ้น หลังจากนั้นการต่อสู้นี้มาทำให้เกิดความเสียหายในโลกใบนี้อย่างรุนแรง ทัตสึมากิใช้พลังของตัวเองเฮือกสุดท้ายในการจัดการกับไซโคโอโรจิ แล้วก็สำเร็จด้วยครับ แต่ก็ดูเหมือนว่าพลังของทัตสึมากินี้จะไปปลุกพลังงานของพระเจ้าอีกรอบหนึ่ง อาจจะด้วยแรงสั่นสะเทือนอย่างมหาศาลเลยทำให้พระเจ้านั้นใช้โอกาสนี้ในการออกมาจากผลึกหรือข้ามมิติมาได้ ตรงนี้ก็น่าคิดเช่นเดียวกันครับว่าน่าจะมาจากพลังอันมหาศาลของทัตสึมากินี้ด้วยเช่นเดียวกัน การโจมตีของทัตสึมากิทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ใต้พิภพ นอกจากจะทำให้ดาบของแฟลชประกายแสงหักไปแล้ว ยังดูเหมือนว่ามิติอีกด้านหนึ่งมันถูกเชื่อมกับมิติของโลกทำให้กลุ่มคณะหลงทางอย่างกลุ่มของไซตามะมานาโกะและแฟลชประกายแสง ได้มองไปเห็นสิ่งมีชีวิตลึกลับอะไรบางอย่าง อาจจะมองไม่เห็นก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมไม่มั่นใจว่าทั้ง 3 คนนั้นมองเห็นหรือไม่ และก็ทำให้ทั้ง 3 คนนั้นได้เจอกับลูกบาศก์ที่สามารถเชื่อมต่อและสามารถพูดคุยกับพระเจ้าในตอนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และที่ว้าวไปกว่านั้นนั่นคือการปรากฏตัวของบาสฮีโร่คลาส S ลำดับที่ 1 สุดยอดเวอร์วังอลังการงานสร้างคนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และด้วยโอกาสที่มันเกิดช่องโหว่จากผลึกนี้ ก็ทำให้พระเจ้านั้นได้ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งบนดวงจันทร์เลยทีเดียว ดวงจันทร์นี้ก็เป็นปริศนาเช่นเดียวกันนะว่ามีความสัมพันธ์อะไรกับพระเจ้า อาจารย์ถึงได้ใส่รูปพระจันทร์นี้มาบ่อยเหลือเกิน น่าจะมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพระจันทร์นี้ และพระเจ้าที่เชื่อมโยงกันอยู่ครับ การปรากฏกายอยู่บนดวงจันทร์สุดยิ่งใหญ่ตระการตาครั้งนี้ก็มาริบรอนพลังคืนจากราชายาจกแถมยังฆ่าชีวิตของราชายาจก ทั้งๆที่ตัวเองนั้นยืนอยู่บนดวงจันทร์และก็มีเพียงราชายาจกเท่านั้นที่มองเห็นสิ่งมีชีวิตนี้ สุดน่าสะพรึงกลัวจริง ๆ นอกจากการมอบพลังให้แล้วยังสามารถแปลงกายหรือแปลงร่างเป็นคนบางคนได้ด้วยเช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น พระเจ้าแปลงกายมาเป็นบาสเพื่อล่อลวงให้ทัตสึมากิเข้าพวกของตัวเอง แต่ก็โชคดีเหลือเกินที่บาสมาทันเวลา และก็ขับไล่พระเจ้าตัวนี้ออกไปได้ จากการสังเกตดูเหมือนว่าบทของพระเจ้า หรือสิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าจะมีบทบาทมากขึ้น แถมยังมีการมอบพลังให้กับเหล่ามนุษย์ประหลาดแบบรัวๆหรือคนที่จะเข้าพวกเป็นมนุษย์ประหลาด และก็ดูเหมือนว่าพระเจ้าจะประเมินพลังของมนุษย์ประหลาดเหล่านั้น และเลือกตัดสินใจที่จะมอบพลังให้ และครั้งล่าสุดที่มีการมอบพลังให้สุดเวอร์วังอลังการตะการตา นั่นก็คือการมอบพลังให้กับเซียนตะขาบและน้ำธรรมชาติอีวิลล่างทะเลสองตัวเนี้ยน่าจะภัยพิบัติระดับมังกรบวกเลยทีเดียว ก็จะสังเกตได้ว่าการมอบพลังครั้งหลังๆของพระเจ้า จะมีสเกลในการมอบพลังที่มากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านัก จากที่เคยมอบพลังแล้วเหล่ามนุษย์ประหลาดกลายเป็นภัยพิบัติระดับมังกร คราวนี้เป็นภัยพิบัติระดับมังกรบวกเลยทีเดียว ดูเหมือนว่าช่วงหลังๆพระเจ้าจะมอบพลังให้กับเหล่ามนุษย์ประหลาดแล้วแข็งแกร่งมากขึ้น ตรงนี้ก็แอบลุ้นกันอีกนิดนึงนะครับว่าพระเจ้าจะมอบพลังให้กับกาโร่หรือไม่ และต่อสู้กับไซตามะสุดเวอร์วังต่อหรือไม่ หรืออาจจะจบศึกไซตามะปะทะกาโร่ไปเลย และพระเจ้าออกโรงเอง ในอนาคตเนี่ยพวกเราตื่นเต้นจริงๆครับ ข้อมูลที่เกี่ยวกับพระเจ้าตรงนี้ผมก็รวบรวมและอัปเดตให้เพื่อนๆได้เพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อมูลที่เกี่ยวกับพระเจ้าเพิ่มเติมออกมาในตอนต่อไป เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆให้กับเพื่อนๆได้ฟังอีกรอบหนึ่งถ้าหากเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้ก็แสดงว่าคุณฟังจบแล้ว อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของพระเจ้า ความแข็งแกร่งของพระเจ้า และศึกในอนาคต ระหว่างไซตามะกับพระเจ้าจะเกิดขึ้นไหม พระเจ้าจะสามารถทำให้ไซตามะเลือดตกยางออกได้หรือไม่ แข็งแกร่งขนาดนั้นหรือเปล่า เพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยเช่นเดียวกันล่ะ ถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไร พิมพ์คำว่ารักคุณต้าน่ารักจังเลย หรือคำว่าบวกก็ได้ เพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบ คลิปนี้ก็ร่ำลากันเพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport รักทุกคนรักมากๆ และวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะ